ท่าน อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ท่าน กงสุลใหญ่ สาธารณรัฐประชาชนจีน ประจำจังหวัดขอนแก่น คณะผู้บริหาร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ กระผมนายเสริม ไชยณรงค์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในนามของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี และ สถาบัน ราชภัฏมหาวิทยาลัยราชภัฏแห่งนี้นะครับของจังหวัดอุบลราชธานี ยินดีต้อนรับ ท่านกงสุลใหญ่ สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่น ด้วยความยินดียิ่ง เป็นที่ทราบกันโดยทั่วไปนะครับว่า สาธารณรัฐประชาชนจีน และราชอาณาจักรไทยนั้น มีความสัมพันธ์อันดีต่อเนื่องกันมาอย่างยาวนาน ซึ่งความสัมพันธ์อันนี้ก็มีหลายมิติ นะครับซึ่ง ทั้งมิติของด้านวัฒนธรรมอย่างที่ปรากฏไปเมื่อสักครู่นี้ ทั้งด้านเศรษฐกิจ ด้านประวัติศาสตร์ที่มีความผูกพันอันยาวนานระหว่างไทยกับจีน และรวมไปถึง ความผูกพันทางสายเลือดซึ่งผมคิดว่า ระหว่างไทยกับจีนนั้นย่อมใกล้ชิดที่สุด เพราะฉะนั้น ความสัมพันธ์นี้มีทั้งในระดับผู้นำของประเทศและก็ระดับท้องถิ่นด้วย ซึ่งจังหวัดอุบลราชธานีก็เช่นเดียวกันครับ ก็มีความสัมพันธ์อันดีกับเมืองต่างๆของสาธารณรัฐประชาชนจีน เช่นเดียวกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมืองที่ตั้งอยู่ในภูมิภาคตะวันตก ของ สาธารณรัฐประชาชนจีน อาทิเช่น นครเฉิงตู นครฉงชิ่ง และก็เมืองคุนหมิงเป็นต้น ซึ่งการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับทราบจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีว่า ท่านกงสุลใหญ่ สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่น ได้กรุณาเสียสละเวลาอันมีค่าของท่าน ได้เดินทางมาเยี่ยมเยียนชาวจังหวัดอุบลราชธานี และทราบว่าท่านมีความประทับใจที่อุบลและก็เคยมาที่อุบลนี้แล้วหลายครั้งเพราะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ท่านได้มาเยือนอุบลราชธานีของเรานะครับและก็ร่วมพิธีเปิดป้าย ศูนย์จีนตะวันตกศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี อุบลราชธานีขึ้นก็ยิ่งทำให้ผมมีความมั่นใจว่า ความสัมพันธ์อันดีระหว่าง จังหวัดอุบลราชธานีแห่งราชอาณาจักรไทย กับหน่วยงานต่างๆของท่าน ก็จะช่วยส่งเสริมให้เกิดกิจกรรมที่ดีงาม กิจกรรมที่เป็นประโยชน์แก่ทั้งสอง ประเทศ ที่มีความสัมพันธ์อย่างยาวนานนี้นะครับและรวมไปถึงเพื่อเชื่อมโยงกระชับความสัมพันธ์ของคนทั้งสองประเทศให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ตลอดจนความสัมพันธ์อันดีที่จะพึงมีต่อไปก็คือความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยงานของรัฐ ทั้งภาคเอกชน และโดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทปัจจุบันก็คือ สถาบันการศึกษา ทั้งในภูมิภาคตะวันตกของสาธารณรัฐประชาชนจีนและก็ในจังหวัดอุบลราชธานีของเราต่อไปในอนาคตครับ การเชื่อมความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้วระหว่างสองประเทศของเราให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นนั้น ผมพิจารณาแล้วเห็นว่าจังหวัดอุบลราชธานี มีความจำเป็นที่จะต้องมีหน่วยงานที่มีความน่าเชื่อถือ มีความมั่นคงและสามารถเป็นที่พึ่งในการให้การบริการและก็เผยแพร่องค์ความรู้ต่างๆสู่สาธารณชนได้อย่างต่อเนื่องและยาวนาน ผมจึงมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่า มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีแห่งนี้ จะสามารถเป็นหน่วยงานกลางเพื่อประสานและดำเนินงานร่วมกับทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชนในจังหวัดอุบลราชธานี ได้เป็นอย่างดีเพื่อเชื่อมและกระชับความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศของเรา ท้ายที่สุดนี้ ในนามของชาวจังหวัดอุบลราชธานี ผมใคร่ขอขอบคุณและขอกล่าวต้อนรับ ท่านเซี่ยฝูเกินกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดขอนแก่น ที่ได้กรุณาเดินทางมาเยี่ยมเยียนชาวจังหวัดอุบลราชธานีและร่วมกิจกรรมในวันนี้ ตลอดจนขอขอบคุณท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี รวมถึงคณะผู้บริหารสถานศึกษาทุกระดับชั้น ผู้นำองค์กรชาวไทยเชื้อสายจีนจังหวัดอุบลราชธานี ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐและเอกชนทุกหน่วยงาน ที่ได้ร่วมกันตระหนักและมองเห็นถึงความสัมพันธ์ เห็นถึงความสำคัญของการส่งเสริมความสัมพันธ์อันดี ระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐประชาชนจีน ผ่านการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ซึ่งภาพที่ปรากฏในขณะนี้ผมคิดว่าเป็นภาพที่พวกเราเห็นถึงความประทับใจและก็ความสัมพันธ์ความเป็นมิตรไมตรีที่ดีต่อกัน ก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอขอบคุณครับ